เอ่อ อากาศดีดีเนาะ ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชีแล้วก็เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลายเนาะ วันนี้ไม่รู้หรอก วันที่สิบหก อ่ะ วันนี้มีบะหมี่จาก ร้านอ้วนเลื่อนหมูใบยาเนาะ อ่า อ่าอ่าร้านนี้กินแล้วท้องอืดท้องเฟ้อ ฮะ ไป
บะหมี่นะหลวงพ่อไม่ใช่ยาธาตุ
เหรอ อ่า อ่า อ่าที่นนทบุรีท่าอิฐเนาะ เมื่อเช้า หลวงตาก็ได้นั่งสนทนากันหลายเรื่องเนาะ บางเรื่องมันเป็นธรรมะ ที่เป็นประโยชน์ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังบางทีถ้าไม่ได้คุยกันไม่มีใครมาถามมาคุยสนทนาอ่ามันก็ไม่อยากพูดเนาะ แต่พอจะพูดมันก็หายไปหมดมันก็พูดไม่ได้เนาะ อ่า ไอ้อ้วนมันก็ยิงคำถามมาเยอะเหลือเกินเนาะ อ่าแต่คำตอบกูก็หายไปหมดแล้วล่ะตอนนี้ นะ ธรรมะมันเป็นสภาวะมันไม่ใช่คำพูดมันไม่ใช่ตัวหนังสือ อ่ะตัวหนังสือน่ะเป็นชื่อของธรรมะ อ่ะ อ่าการฟัง การอ่านเนาะ บางทีมันเป็นสมาธิเบื้องต้น นะ ถ้าฟังเป็นเนาะ อ่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง อ่า ไม่ใช่เอาความเชื่อความสงสัยมาพูดนะ ถ้าเอาความเชื่อความสงสัยตัวเองมาพูดนะมันอาจเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้เขาเรียกว่าความสงสัย อ่า นะ พูดธรรมะมันต้องมีหลักมีฐาน อ่า มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นจริงๆนะเรียกว่าสภาวะ หรือผลสิ่งที่เราได้รับ นะ ส่วน นะ ชื่อของธรรมะที่เราฟังกันอยู่นี้พูดกันอยู่นี้ มันเป็นการให้กำลังใจเป็นการแง่คิดมุมมองนะ จนเข้าไปถึงความเห็นต้นเหตุของทุกข์นะเรียกว่าเห็นเห็นธรรมนะ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าใครเห็นธรรมคนนั้นเห็นทุกข์คนเห็นทุกข์คนนั้นเห็นธรรมใครเห็นธรรมคนนั้นเห็นเราตถาคต ธรรมที่แท้ก็คือทุกข์นี่เอง ทุกข์นะ หรือเรียกว่า สมุทัยก็ได้เหตุของทุกข์เห็นตรงนี้ นะ เห็นไม่ใช่ไปไปคิดพิจารณานั่งวกไปวนมาถามตัวเองตอบตัวเองอะนะ ก็คือนำเอาคำสอนเอาพระธรรมนั้นมาลงมือทำก่อน ทำไปทำมามันเกิดผลขึ้นมาเรียกว่ามรรคว่าผล ก็ลองดูนะพระพุทธเจ้าว่าเธอจงมาลองดูเถิดนะนี่ อันนี้ยังไม่ได้ทำเลย ไปคิดเอาว่าผิดว่าถูกนะ อ่ะ ใช่ไหม ทุกวันนี้ยิ่งมี ผู้วิเศษเยอะแยะเกิดขึ้นมันเป็นเรื่องธรรมดา อ่ะ มา พลังจิตอย่างนั้นพลังจิตอย่างแง่ อ่ะ อ่าวิเศษวิโสไปหมดไอ้คนมันไม่มีที่พึ่งนะ อ่า ไม่มีที่พึ่งเหมือนคนใกล้จะจมน้ำ อ่าใกล้จะจมน้ำอ่าขอนไม้ผุๆลอยมามันก็ต้องคว้าไว้ก่อนนะคือคนไม่มีที่พึ่ง เห็นไหม คือคนไม่อ่า อ่าอ่าไม่รู้จักธรรมะ ไม่รู้จักว่าที่พึ่งจริงๆคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อ่า คนไม่ได้ฝึกและหัดพอเข้าจาตาจนเข้ามาเห็นไหม อ่าเหมือนคนพลัดตกน้ำตอนนั้นอะอะไรลอยมามันก็คว้าไว้เห็นไหม เรียกว่า อ่ามันจนมุมนะเพราะฉะนั้นเลยไปคว้าสิ่งผิดๆขอนผุๆอ่ะมันว่ายน้ำไม่เป็นไง เข้าใจไหมถ้าคนฝึกก็เหมือนคนว่ายน้ำเป็นมันก็จะว่ายน้ำเข้าฝั่งได้เห็นไหม ถ้าคนไม่ได้ฝึกได้หัดเนี่ย อ่ะลอยหรือลอยน้ำไม่เป็นมันก็จะคว้าขยะคว้าอะไรก็เอาแหละตอนนั้นใกล้ตัว อ่ะนี่เปรียบเหมือนสมัยนี้ อ่ะ อ่ะ ก็จะไปหาที่พึ่ง ผิดๆนะเห็นไหมเรียกว่าผิดก็แล้วกันแต่เป็นความเชื่อ เห็นไหม นี่เขาเรียกว่าความเชื่อ อ่าที่จริงมันแก้ไม่ได้หรอก อ่ะทุกคนเกิดมาต้องมีแก่มีเจ็บมีตายอ่าเกิดแก่เจ็บตายเนาะคนไม่ได้ฝึกก็จะพยายามอยากหาย อ่า อ่าอยากคลายจากทุกข์จากเวทนาต่างๆเห็นไหม เพราะฉะนั้น อ่า เขาเรียกว่าไม่มีที่แอบอิงอาศัยไม่มีที่พึ่ง นะ ก็เลยไปพึ่งสิ่งที่ไม่ไม่ถูกต้องนะ อ่าไม่ได้พึ่งความจริงหรือไม่ได้พึ่งสัจธรรมไม่ยอมรับ อ่ะจริงไหม ไม่มีใครมั่งล่ะไม่ไม่ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายจริงไหม มันเป็นความจริงที่เห็นอยู่ต่อหน้าต่อตาจริงไหม แต่มันยากยากยาก เพราะใจไม่เคยฝึกไม่เคยเข้าถึง อ่าอ่าไม่เคยเห็นแจ้งในเวทนาพวกนั้นเห็นไหม อ่า อ่าไม่ว่าจะร่ำรวยยากดีมีจนต่างต้องได้รับผลตัวนี้ทั้งหมดเกิดแก่เจ็บตายนี้ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้เห็นไหม อ่าเพราะฉะนั้นเมื่อไม่ประมาทเราก็เลยมานำเอาธรรมะมาฝึกอ่าโดยเฉพาะอานาปานสติที่หลวงตา พยายามชี้ นำเอาธรรมะพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ฝึกมาแล้วได้ผลมาแล้วตรัสรู้มาแล้วก็คืออานาปานสตินะ พวกเรา ชาวพุทธหรือพุทธบริษัทก็นำเอาธรรมะเนี่ยเอาคำสอนเนี่ยมาฝึกนะ อ่าเห็นไหม เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ยากไม่ต้องมาเชื่อหลวงตาหรอกเนาะเอาไปฝึกเลยธรรมะพระพุทธเจ้าคำสอนน่ะนะ อ่าภาคเพียรฝึกฝน อ่าเห็นไหม วันหนึ่งมันก็จะได้รับผลอ่าอ่าก็คือนั่นแหละเขาเรียกว่ามรรคก็คือการปฏิบัติผลก็สิ่งที่เราได้รับเรียกว่ามรรคผลถึงขั้นอ่าอ่านิพพานในชาติปัจจุบันได้เนาะ
หลวงตาครับจากคุณลมโนนสวรรค์ถามมาครับ คนเฒ่าคนแก่บอกว่าลายมือตัด จะทำให้ตายโหงมีวิธีแก้กรรมทำยังไงครับ
อ๋อมึงอย่าไปเชื่อเลยนะ กูนี่ก็ตัดอยู่ให้ตายโหงนะ ตายโหงก็ดีนะมันไม่ได้เจ็บได้ป่วยไม่ทรมานไม่ต้องใส่แพมเพิร์สไง จริงไหมถึงยอมรับมันให้ได้นะ จริงไหมไม่จะไปป่วยติดเตียงตูดเน่ายังไม่อยากตายอ่ะนะจริงไหม คนเราก็ต้องยอมรับกรรมตัวนี้นะ ถ้าอ่านี่คนไม่เชื่อเรื่องกรรมอะไรก็กรรมกรรมเขาก็ว่า เกิดมามึงยังไม่เหมือนกันป่วยยังไม่เป็นโรคเดียวกันเลยเอา มันจะไม่กรรมได้ยังไง จริงไหมถ้าโรคมันก็เป็นโรคสิ่งเดียวกันสินะ ลูกพ่อแม่เดียวกันยังเป็นโรคไม่เหมือนกันนิสัยไม่เหมือนกันเลยนี่เรียกว่ากรรมเรียกเรียกว่าอนุสัย ฮะ จริงไหมล่ะ ฮะ ทำไว้
คำถามจากเด็กวัดครับ ถ้าดื่มสุราแต่มีสติทุกอย่างครบถ้วนอยู่ แล้วคิดดีด้วยจะตกนรกไหมครับ
ตอนที่มึงคิดดีมันไม่ตกหรอกถ้ามึงคิดไม่ดีมันตก <laughs> จำไว้ ดื่มสุรา <coughs> สุราเมรยะมัชชะมัชชะ มัชชะแปลว่ามึนเมาก็คือขาดสติเนี่ยท่านดื่มนิดหน่อยเป็นยาท่านว่าเป็นศิลาเภสัชได้เหมือนกันเนาะแต่อย่าไปดื่มจนเมาจนไม้เห็นไหมเป็นมัชชะเป็นเมาไม้เนาะ อ่าอ่าแล้วก็ หลายๆอ่าอ่าคนบางทีก็อ่าโอ้โห อ่าอ่าเรื่องเรื่องเนี่ยอย่าเอาเงินมาถวายพระเนี่ยพูดอยู่เรื่อยเลยเก่งเหลือเกินนะนะอ่าเก่งเหลือเกินอ่า อ่า ไม่ถวายพระแล้วมันจะถวายโยมไง ฮะ จริงไหม มันก็ประหลาด ฮะ เก่งพระธรรมวินัยเหลือเกินหาว่าคนอื่นรับเงินรับทองในผิดพระธรรมวินัย มึงจะรับเป็นเช็คอ่ะมันไงมันก็ทำหาเงินอยู่ดีแหละ จุดมุ่งหมายมันเนี่ยถ้ารับเช็คมาถ้าไปเบิกแล้วเดี๋ยวธนาคารเขาไม่ให้แล้วมึงทะเลาะกันตายเลยนะนะ กูเห็นหลายคนแล้ว นะจำไว้ นะ มันอยู่ที่จิตใจของคนต่างหาก ฮะเหมือนเมฆเนี่ยมึงเอาไปทำถางไร่ถางพงมันก็เป็นประโยชน์ถ้ามึงไปฟันหัวคนก็เป็นอาวุธเงินก็เหมือนกันแหละ นะจำไว้ นะ
เขาก็ว่ามันเป็นมันเป็นมิจฉาทิฏฐิครับหลวงตา
โอ้ยมันพูดอะไรมันเป็นมิจฉาทิฏฐิใช่ไหมเป็นอัตตา อ่านี่มันจริงจังนะเขาเรียกว่าอัตตา อ่าจำไว้ ตัวเองเป็นมิจฉาทิฏฐิยังไม่รู้เลยครูบาอาจารย์ท่านก็รับอยู่อย่างหลวงตามหาบัวนี่ก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ ฮะเอามาเอาทองมาเอาเงินมาเนี่ยเป็นมิจฉาทิฏฐิสิ ฮะ ฮะเก่งเหลือเกินนะ จำไว้ ฮะ
อ้าวหลวงตาครับแล้วพวกสบู่ยาสีฟันอย่างนี้มันก็ใช้เงินซื้ออยู่ดีนะครับหลวงตา
อ่าเหตุมันมึงต้องรู้จักไม่แต่ศีลมึงต้องรู้จักไม่ใช่ไปแบกศีลอันนี้คนทุกข์เพราะศีลนะเนี่ย เอาศีลทำมาหากินนะเนี่ยอวดอ้างว่าตัวเองเก่งนะตัวเองเป็นเทวทัตยังไม่รู้เนื้อรู้ตัวอีกนะเคร่งครัดเหลือเกิน ฮะ เข้าใจไหม เนี่ยคนไม่มีอะไรอวดก็เอาศีลเนี่ยมาอวด ฮะ ทำไว้ งั้นโยมก็บรรลุธรรมไม่ได้สิไม่มีศีลไม่มีวินัย ฮะ มันก็ปิดโอกาสสิถ้าไปว่าถ้าไปทำผิดศีลผิดวินัยเนี่ยมันบรรลุธรรมไม่ได้ถ้าไม่อยู่ในพระธรรมวินัยงั้นฆราวาสเนี่ยเขาไม่มีพระธรรมวินัยเนี่ยเอาสิ มันก็ไม่มีโอกาสบรรลุธรรมเข้าไปถึงอรหัตผลได้สิ ฮะอย่าไปโง่ขนาดนั้นนะพระโง่ๆพวกนี้อ่ะ นะ จำไว้ โยมเขานอนอยู่กับลูกกับเมียแท้ๆอยู่กับผัวแท้ๆก็บรรลุเข้าไปสู่อริยชนได้ เห็นไหม มันคืออะไรล่ะธรรมะศีลคืออะไรล่ะไม่ใช่ศีลพจน์ไม่ใช่เอาศีลไปไล่จับคนอื่นเอามาจับหัวใจตัวเองในศีลเนี่ย ฮะ จริงไหมล่ะ เหมือนโกหกนี่แหละ มุสาวาทาเนี่ย การโกหกเนี่ยมันดูเจตนาอย่าลืมนะกรรมคือเจตนาศีลคือเจตนา เหมือนกัน ถ้าเจตนาดีล่ะมันโกหกให้คนอื่นได้ดีเนี่ยมันเป็นกุศล มันต้องมองนัยยะในศีลนะ ถ้าโกหกให้หลอกลวงเขาชิบหายไวป่วงทำให้เขาเดือดร้อนเขาเรียกว่าเบียดเบียนนั่นเป็นอกุศล เพราะฉะนั้นการโกหกเหมือนครูว่าอาจารย์ใช้อุบาย อะ อ่าให้ลูกศิษย์ทำนู่นทำนี่เนี่ย เขาไม่เรียกว่าโกหกไม่ได้ผิดศีลเห็นไหม อ่าเหมือนวินัยเนี่ยเห็นไหมอย่าไปแตะนะแม้แต่สัตว์เดรัจฉานอย่าไปจับนะ ตัวเมียอย่างเงี้ยพระภิกษุเห็นไหม เห็นไหมหลวงปู่ขุนกับเนนนะ วัวเข้ามาวัวเข้ามาในวัด หลวงปู่ก็บอกว่าเนนไปไล่วัวออกจากวัดเนี่ยวัวมันเป็นวัวตัวเมีย เนนก็ไปหาไม้ไม่ได้หาไม่เร็วไม่ได้ก็เลยเอามือในตบท้ายวัวตีก้นวัวไล่มันออกไป หลวงปู่เห็นว่าเฮ้ยนั่นมันวัวตัวเมียนะ มันอาบัตินั่นแหละว่ะ <laughs> เนนบอกว่าผมไม่รู้ว่าไง ก็เลยว่าเออ มีเช้าวันหนึ่งทีเนี้ย โยมมาวัด เขาก็ปิ้งปลาไข่มา เขามาประเคนเนนก็ไม่ให้หลวงปู่ละ ฮะ ทำไมล่ะมันเป็นมันเป็นปลาตัวเมียไง ฮะ จริงไหม จะไปกินแล้วอาบัติ ฮะ เขาบอกออกยังไงล่ะหลวงปู่ไม่เป็นไรหรอกมันตายแล้วแกว่า <laughs> เห็นไหม จริงเหมือนมีอาจารย์องค์หนึ่งเนี่ยพระธรรมวินัยเป๊ะเลยอยู่กับหลวงตาเนี่ย ทุกวันนี้ก็ยังอยู่นะ ท่านก็เป็นพระมหาเถระ วันนั้นเขานิมนต์ไปกรุงเทพ บังเอิญหลวงตาเนี่ย พรรษาที่สอง เลยอยู่ท้ายแถวนอกนั้นมีแต่พระมหาเถระระดับสามสิบสี่สิบห้าสิบพรรษา อ่าคือพระไม่ครบอ่ะนะเก้ารูปเขาก็เลยจำเป็นต้องหิ้วหลวงตาไปด้วย ฮะ แล้วพระองค์ที่รองพระองค์รองประธานน่ะรองประธานที่ไปฉันแกพระธรรมวินัยเยอะ นะ กินโยโย่ก็ไม่ได้นะแกบอกทำทำจากหนังงัวแกว่า ไอโยโย่เนี่ย อ่ะกูบอกกูไม่ได้กินหรอกกูแค่เอาลิ้นแตะๆกูว่าอย่างเงี้ย เพราะมันนุ่ม <laughs> ฮะ แกก็บอกว่าอุ้ยอะไรก็ผิดวินัย วันนั้นกูเห็นโยมเขาหนักคนแก่เขาเอาเข้าเขาจะมาถวายพระ ถวายจังหัน หลวงตาก็เห็นแล้วก็ทนไม่ไหว แกก็เดินจะไม่ไหวอยู่แล้วแต่แกหิ้วของบรรลุงพลังหลวงตาก็เลยไปหิ้วไปช่วยหิ้ว บังเอิญท่านเห็น ท่านก็ปรับอาบัติหลวงตา ท่านว่าอย่าไปแตะนะถ้าแตะแล้วฉันไม่ได้ถ้าพระไปแตะแล้วอาหารเนี่ย เห็นไหม เอาเวลาประเคนแล้วไม่แตะยังไงกูว่า แต่แกบอกไม่ได้มันคนละอย่างกัน จริงไหมล่ะถ้าเขามาประเคนเนี่ยแตะแล้วก็ฉันได้แต่ถ้าเขายังไม่นั่น ว่าตามเนี่ยไปช่วยเขาไปจับเนี่ยพระฉันไม่ได้เป็นอาบัติทุกกฎแกบอก กูก็เลยจำไว้ วันนั้นบังเอิญโยมนิมนต์ไปนี่แหละฉันข้าวนี่เก้าลูก อ่ะ ทีนี้รถน่ะมันรถแบบรถตอนเดียวนะข้างหลังมันเป็นแคริบอย พระก็นั่งอยู่นะหกลูกอยู่ในแคริบอยนะ ทีนี้โยมก็ถวาย ผลไม้ หลายเข่งมาก อ่ะ เอาเข้าท้ายแขกแคริบอยกูก็จะตีนยันลงไงวะเอาไปทำไม เพราะพระจับแล้วมันฉันไม่ได้กูว่า เอาลงรถเดี๋ยวนี้เขาบอก นะ แต่พอตัวเองได้ผลประโยชน์ก็ไม่เป็นไร ก็พระแตะอยู่ทำไมจับอยู่ข้าง มันบ้า จำไว้ มันต้องรู้จักให้มีคุณค่าพระธรรมวินัยเนี่ยจะเป็นโทษก็เหมือนคนที่โง่ที่ใช้พระธรรมวินัยใช้ศีล ถือศีลแบบโง่ๆเขาเรียกมัทธะ มัคคะสีลังเมาในศีล นะ มัคคะชานังเมาในฌาน นี่เขาเรียกว่า เมาศีล ไม่รู้จักศีล นะ จำไว้ อะไรก็ผิดหมดอย่างเงี้ยนะ โดยไม่ดูเจตนาเลย อย่าลืมว่าเจตนาคือกรรม นะ เนี่ยเขาเรียกถือศีลถือวินัยโง่ๆไปไล่จับผิดว่าเขาไปหมดอย่างเงี้ยพูดแล้วว่าเนี่ยกูก็ว่ามันเหมือนกันแหละ ฮะ คนเราเนี่ยถ้ามันมันบวชเนี่ยถ้ามันไม่มีศีลมีธรรมจริงๆไม่เข้าไปถึงจิตถึงใจมันอยู่ยากมากนะไอ้บวชเนี่ยจริงไหมล่ะ แหมทำเป็นดีคนเดียวนะ พูดแล้วหมั่นไส้เหมือนกัน ภาษาเฉยๆหรอก
ครับเขาถามเรื่อง จากไลฟ์สดถามว่าอยากทำบุญให้พ่อกับแม่จะทำแบบไหน ให้พ่อแม่ได้รับบุญที่เราตั้งใจทำให้ครับ
หลวงตาก็บอกว่า ทำแล้วสบายใจนั่นแหละนะ ทำแล้วมันปลดล็อกจากหัวใจตัวเองนั่นแหละนะที่จริงพ่อแม่มันท่านตายแล้วมันไปทำบุญได้ยังไงไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วจริงไหมล่ะ จริงไหมถ้าพูดถึงเรื่องธรรมะนะ อย่าลืมนะเนี่ยเขาเรียกศีลพระจักรประมาทเหมือนเหมือนเมื่อเมื่อก่อนเมื่อเมื่อพูดเนี่ยทำไมถึงว่าศีลภายนอก คือไปจับเอาผิดภายนอกไม่มีศีลภายในไม่ใช่เป็นอธิศีล อย่าลืมนะ ศีลภายนอกก็มีแต่กายกับวาจาเห็นไหมแต่ศีลภายในมโนกรรมเนี่ยมันไม่ศีลนั่นแหละกรรมนะ จำไว้ถ้าพูดถึงเรื่องธรรมะจริงๆเนี่ยปฏิจจสมุปบาทมันไม่มีบาปไม่มีวินัยไม่มีบุญมีบาปหรอก มันมีแต่สิ่งนั้นเกิดขึ้นเห็นไหมเกิดเวทนาเกิดตัณหาอุปาทานภพชรามรณะไม่เห็นพูดถึงเรื่องนรกสวรรค์เลยที่มันพูดน่ะภาษาคนล้วนน่ะสมมุติทั้งล้วนน่ะมันก็เอาสมมุติมาเป็นธรรมไง เข้าใจไหมนี่แหละเขาเรียกว่าอย่าเอาสมมุติมาตัดสินธรรม พวกที่เข้าไม่ถึงธรรมเนี่ยเห็นไหมมันก็เอาวินัยแต่ภายนอก จำไว้ถ้าคนเข้าถึงศีลสมาธิปัญญาแล้วเนี่ยเข้าไปถึงโลกุตตรธรรม รหัตผลเนี่ย เห็นไหมพระสารีบุตรท่านก็เต้นยงยงอยู่เหมือนลิงเนี่ยเห็นไหม พระปริวัชชาเนี่ยด่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เนี่ยโยมมหาด่าพระด้วยกันด้วยมือเห็นไหมสมัยนี้ก็กูมึงนี่แหละแต่สมัยก่อนเขาเรียกว่าไอ้ถอยไอ้ถอย ยิ่งหนักกว่ากูมึงอีกทำไมอ่ะ ไม่อยู่ในสมาวาจาไม่ผิดศีลตายห่าเลยเหรอ ฮะ
หลวงตาครับผมผมก็ใช้แต่ผมจะใช้กับเพื่อนสนิทนะครับหลวงตาคนสนิทกัน
ไม่หรอกถ้าไปถึงนั้นแล้วมึงมองไม่เห็นหรอกกูจะบอกให้เพราะว่าธรรมะเนี่ยภาษาธรรมสมมุติเนี่ยเนี่ยจะพูดอยู่นี้มันเป็นสมมุติหรือกิริยาต่างๆแต่ ปรมัตถธรรมหรือธรรมภายในเนี่ยมันไม่มีสมมุติเข้าใจไหมมันไม่มีวินัยไม่มีศีลหรอก ถ้ามึงทำลายเป็นตัวตนแล้วทำลายตัวตนเสร็จมึงไม่มีตัวตนแล้วมึงจะมีศีลมีธรรมได้ยังไง ฮะ ถ้ามันเป็นสุญญตาจริงๆมันไม่มีผิดมีถูกไม่มีตัวตนแล้ว ฮะ มันเลยเข้าไปหมดแล้วนั่นน่ะ ฮะไม่มีกระจกฝุ่นจะเกาะได้ยังไง มันมีอะไรผิดอะไรถูกล่ะ มันเห็นแต่สิ่งนั้นเกิดขึ้นดับไปแค่นั้นมันไม่มีคนไม่ใช่สัตว์ใช่บุคคลเนี่ยนี่เขาเรียกว่าธรรมะภายในอันนี้มันธรรมะภายนอกเข้าใจไหม นะ จำไว้ พูดแล้วขึ้นเลยวะ มีคนดูอยู่ไอ้น็อต
สามแปดห้า
โอ้ยถ้ากูโมโหเนี่ยคนดูนะ <laughs> จริงไหมเขาเรียกว่าทำภายในทำภายนอก ถ้าทำเห็นไหมภาษาคนเนี่ยเกิดแก่เจ็บตายต้องมีคนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตายแต่ภาษาธรรมเนี่ยไม่มีคนมันเป็นนาม เกิดเวทนาเกิดตัณหาอุปาทานภพชรามรณะไม่มีสวรรค์ไม่มีนรกหรอกไม่มีบุคคลหรอกนี่เขาเรียกว่าเห็นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปหรือเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ไม่มีคนไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคล ไอ้พวกนั้นไปไล่จับเนี่ยแสดงว่ายังยังยังไม่พ้นอนุบาล นะ จำไว้ จะเอาอนุบาลมาตัดสินปริญญาเอกมันไม่ได้ จำไว้ จำไว้นะ มันต่างกันคนละฟ้ากับเหวเลยแหละนะ จำไว้ เพราะฉะนั้นหลวงหลวงตาบอกอย่าเอาโลกมาตัดสินธรรมเห็นไหมอย่าเอาสมมุติมาตัดสินธรรม นะจำไว้ นะ ระวังนะมันเข้าเนื้อ ถึงกระดูกดำเลยนะก็จะบอกให้อันตรายมาก มีคุณมหันต์ นะก็มีโทษมหันต์เหมือนกันแหละ จำไว้ศีลเนี่ยก็สามารถทำลายตัวตนมันได้ ถ้ามันมีอัตตา เนี่ยเขาเรียกเมาศีลมัคคะสีลังนะ มัคมัทะหรืออะไรเนี่ยกูจำไม่ได้ นะพยายามจะล่อมมาใส่กูอยู่เรื่อยแหละวันนี้กูใส่คืนมั่งก็ได้เว้ย <laughs> ตอนนี้ ไม่ได้ว่า กูน้อมโอปนยิโกใส่กูหรอกใครพูดไม่ดีกูเขากูน้อมเข้ามากูนี่แหละกูตอบแทนทุกคนก็ได้ <laughs> จริงไหม ค่าขึ้นสี่ร้อยกูก็จะให้พรแล้วนะ
เดี๋ยวครับหลวงตาเขาอีกนะครับมีคำถามจากไลฟ์สด
ว่า
เขา เขาถามว่าแล้วสรุปนรกสวรรค์มีหรือหรือไม่มีครับท่าน
อ้าวถ้าถ้าถ้าสิ่งนั้นมีสิ่งนี้จึงมีถ้าเป็นสมมติอย่างภาษาคนมันก็มีสินะ ถ้าภาษาธรรมมันไม่มีนะ มันมีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมีแต่เวทนาตัณหาอุปาทานภพชรามรณะ เขาไม่ได้เอ่ยเห็นตัวนั้นคือเห็นการเกิดดับอยู่เนี่ยมันจะมีผิดมีถูกได้ยังไง ฮะ มันไม่ใช่ความคิดนะมันเป็นการเห็น ฮะ ถ้าบาปบุญมีจริงมึงจะมีพระอรหันต์เหรอ กูถามหน่อยถ้าพูดถึงโลกุตระ ถ้าบุญบาปบุญมันเป็นจริงเอา ถ้ามันจริงเนี่ยมันคงไม่มีใครหนีพ้นว่าเป็นสัจจะจริงไหมมันจริงอ่ะ แต่พระอริยเจ้าระดับพระอรหันต์ระดับ โสดาบันขึ้นไปถ้าเป็นอิทธิศีลหรือระดับพระอรหันต์ท่านเห็นความจริง เข้าใจไหมเป็นสัจจะเห็นอะไรล่ะเห็นความจริงเห็นความไม่จริงหรือเรียกว่าอนิจจังนี่แหละหรือเรียกว่าอนัตตานี่แหละมันไม่จริง แต่พวกเรายังไปยึดอยู่ในว่าจริงมันก็มีสิ ฮะเหมือนไอ้ไมเก้เนี่ยมันไม่มันเป็นคนแคนาดาเห็นไหม มันไม่เชื่อว่ามีผี มันไปอยู่ไหนมันก็ไม่เห็นกลัวผีเพราะมันไม่เชื่อ ฮะ ไอคนที่เชื่อเนี่ยไปกับไอ้ไมกี้นี่สั่นอยู่ในขนลุกสู้ซ่านะผีมา ใจไมกี้อะไรวะ ไอไม่รู้ no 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 yes เห็นไหม มันไม่รู้จัก คือมันเป็นสัญญาในความเชื่อเท่านั้นเห็นไหมไอ้ไมกี้มันไม่ได้กลัวผีนะเพราะมันว่ามันไม่มีเห็นไหม แต่พวกเราเชื่อว่ามีเห็นไหมบุญก็เหมือนกันบาปก็เหมือนกันถ้าเราคิดว่ามีมันก็กลัว แต่นั่นแหละภาษาคนแต่ก็ต้องเชื่อว่าบุญบาปมีจริงก่อน อ่าเพราะเราจะไม่ได้ทำไหลไปสู่ความชั่วจริงไหมนั่นเป็นเบื้องต้นแต่เข้าไปถึงภายในล่ะเรียกว่าโลกุตระล่ะมันไม่มี ฮะมันเห็นแต่สิ่งนั้นเกิดขึ้นดับไปสิ่งนั้นเกิดขึ้นดับไปอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหมนั่นเขาเรียกว่าเห็นธรรมภายใน มันไม่มีสมมติเรียกว่านามแล้วเห็นไหมมันนามแล้วมันไม่มีตัวตนแล้วมันจะไปพูดไปสมมติเป็นอะไรได้ จริงไหมล่ะ อ่าเพราะฉะนั้นมันคนละเรื่องทำภายนอกกับทำภายในแม้แต่วินัยก็ตามวินัยภายนอกวินัยภายใน อ่าถ้าเป็นอธิศีลอธิจิตล่ะโอ้ยมึงไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องพวกนั้นหรอกรักษาจิตตัวเดียวนะมันมีหมดแหละ ถ้าจิตมันไม่มีสร้างมโนกรรมมันหยุดปรุงแต่งได้เป็นอสังขตะแล้ว ไม่ได้พูดถึงพระธรรมวินัยหรอก กูจะบอกให้ไม่มี อ่ะ ทำไว้ ไม่ได้โง่พระพระอริยเจ้าระดับพระอรหันต์ไม่ใช่คนโง่เนี่ยเห็นไหมเวลายังทำอะไรท่านไม่ได้เลยซ้ำไปอย่าว่าจะสิ่งพวกนี้เลย นะ เพราะฉะนั้นมันคนละเรื่องนะ เรามัดระวังด้วยนะนะจ๊ะนะจ๊ะ อย่าว้าวุ่น อย่าว้าวุ่นนะครูบานะ ไม่ชีนะอย่าว้าวุ่น นะเอารับพร มาถึงสี่ร้อยไหม
อ่าสามแปดแปดครับ
อ๋อยังยังยังเพราะแม่ชียังไม่ได้ดูเพราะกำลังนบมืออยู่ถ้าแม่ชีปุ๊บเนี่ยโอ้กูเลยสี่ร้อยกว่า อ้าวรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกปติอิจิตังปฏิตัง ตุมหังคิปะเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปรโสยถามณีโชติละโสยถา อภิวารนาสีริสะนิจังมุทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังสาธุนายกต่อยเฝ้าเมื่อละ เมื่อยังบรินายกต่อย อ่ะเขามีเรื่องสิบ บอกน้ำอยู่